สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้ก็มาสรุปเนื้อเรื่องเกม GTA ภาค 3 กันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อเรื่องของโจอี้ลูกชายของมาเฟียซาวาโตเร่เลยกันนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJOETHzด้วยแล้วกันนะครับสำหรับภารกิจนี้เราก็ไปหาโจอี้ที่อู่นะครับ Misty กำลังบ่นว่าเบื่ออยู่
In a moment, sweetheart.
โจอี้บอกว่าเดี๋ยว
I got a little business to take care of.
ฉันขอเคลียร์งานแป๊บ เฮ้นายฉันมีงานให้
I got a little job for you, pal.
นายทำอยากจะให้นาย เนี่ยไปสั่งสอน
The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect.
พวกตระกูล ฟอร์เรนลี่หน่อย มันติดหนี้ฉันเจ้านั่นมัน มีชื่อว่าไมลิฟเฟอร์เร
Lips Forelli is stuffing his fat face in the St.
นลี่มันกำลังทาน
Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood.
อาหารอยู่แถว แซนมาร์ค แผนก็คือนายแอบเอารถมันไปแล้วก็ไปวาง ระเบิดอยู่ที่ร้านของเจ้าเอ็ก
You know 8 Ball, right?
บอลนายน่า
Once he's fitted it with a bomb,
จะรู้จักเจ้าเอ็กบอลสินะนายต้องรีบไปด้วยนะก่อนที่มันจะ
go park the car. But hurry up, he won't be eating forever.
กินอิ่มซะก่อน สำหรับภารกิจนี้เราต้องรีบไปด้วยนะครับเพราะว่ามีเวลาให้แค่6นาทีเท่านั้นนะครับก็คือเราต้องไปขโมยรถของเจ้าไม้ลิฟที่ร้านอาหารก่อนนะครับเป็นรถคันสีฟ้าคันนี้แหละนะครับพอเราได้รถมาแล้วนะครับเราก็ขับไปที่ร้านของเจ้าเอ็กบอลนะครับเป็นร้านติดตั้งระเบิดครบวงจรนั่นเองนะครับนี่ร้านแบบนี้ก็มีด้วยนะครับและทีนี้เราก็ขับรถกลับไปที่เดิมนะครับต้องขับให้มันตรงๆด้วยนะก็คือเราต้องจอดให้เนียนๆด้วยนะครับแล้วก็กด control 1ครั้งนะครับแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะนี่ส่วนเจ้าไม้ลิฟนะครับที่กำลังเดิน slow life ลงมานะก็จะมาขึ้นรถนะครับและภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับระเบิดเป็นโกโก้ครันเลยทีเดียวเชียว มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับเราก็ไปหาโจอี้เช่นเดิมนะครับโจอี้ก็จะบอกว่าฉันอยากจะให้นายไปจัดการ
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia,
เจ้า ลีชางมันขายยาสกปรกให้กับแก๊งโคลอมเบียโคโลราโดและตอนนี้ได้จังหวะ
Colorado, something, I'm not really sure.
เลยมันกำลังขายบะหมี่อยู่ที่
Who needs details?
ไชน่าทาวน์
Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown.
ฉันอยากจะให้นายน่ะไปจัดการมัน ซะ
That rat, right?
และนายต้อง ระวังพวกแก๊งไท
But remember, just watch your back in Chinatown.
แอดด้วยไชน่าทาวน์คือถิ่นของพวกมัน
It's triad territory.
สำหรับภารกิจนี้ครับก็เล่นง่ายนิดเดียวนะครับเราต้องไปเอาปืนก่อนนะครับถ้าเรายังไม่มีเนาะก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านขายปืนนะครับเราจะซื้อได้เฉพาะปืนสั้นเท่านั้นนะครับพออาวุธพร้อมแล้วนะครับก็ไปที่ย่านไชน่าทาวน์เลยนะครับเราก็จะได้เจอกับลีชางที่มีพวกไทแอดอารักขาอยู่นะครับนี่ดูเหมือนว่าพวกไทแอดมันจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับไม่ใช่สิมันขายบะหมี่เนาะ <laughs> และทีนี้เราก็โฟกัสที่มิสเตอร์ชางนะครับพอเราจัดการเสร็จนะครับภารกิจนี้ก็จะผ่านแบบชิลๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับภารกิจนี้นะก็ไปรับงานกับโจอี้โจอี้จะบอกว่าเราจะ ไปปล้นรถขน
All right, we're gonna hit the payroll van.
เงินกันและรถขน เงินน่ะมันจะขับออกจากไชน่าทาวน์ทุกวันเลย
It leaves the edge of Chinatown every day.
แต่ว่ามันเป็นรถหุ้ม
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
เกราะนะยิงไม่ เข้านาย ต้องหารถชนมัน ให้ตกข้างทางเดี๋ยว
But hit it hard, and the punk-ass security guard should bail.
พนักงานมันก็จะป๊อตแล้วก็ หนีไปเองพอนาย
And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there.
ได้รถแล้ว ก็ขับไปที่โกดังแถวท่าเรือ เดี๋ยวลูกน้องของ
Now, I won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
ฉันจะจัดการ ต่อเองนายอย่าใช้เวลาเยอะนะจบได้ให้รีบจบ สำหรับภารกิจนี้ครับเล่นง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีเทคนิคนิดๆด้วยนะครับก็คือเราต้องหารถคันใหญ่ๆมานะครับเพราะว่าอัตราการชนนะครับมันก็จะสร้าง damage ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รถในภาคนี้นะครับบอกได้เลยว่าพังง่ายมากๆเลยนะครับชนนิดเดียวระเบิดแล้วนะครับหลังจากที่เราจัดการรถขนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพนักงานมันก็จะหนีไปนะครับแล้วเราก็เข้าไปขับรถแทนเลยนะครับแล้วก็ขับรถมาที่ย่านท่าเรือนะครับแถวท่าเรือนี่แหละนะครับและเราก็ขับรถเข้าไปเก็บในโกดังนะครับและภารกิจนี้ก็จะผ่านแบบชิวๆนะครับได้ตังค์2เท่ารวยเละเห็ดขมนะครับ และหลังจากนั้นเราจะได้รับเพจเจอร์ด้วยนะครับข้อความบอกว่าเราสามารถที่จะไปรับสายโทรศัพท์ที่สวนสาธารณะและเราจะได้รับภารกิจจากเจ้าเอลบันโลนะครับ มาต่อกันที่ ภารกิจต่อไปครับเราจะได้เจอพระเอกในภาคเสริมก็คือโทนี่นั่นเองนะครับแต่
Yo, Tony, I tuned in real sweet. Turns, you know what I mean? Oh,
รู้สึกว่าอ้วนไปหน่อยนะครับไม่
here's the guy I was telling you about.
ค่อยตรงปก
All right, listen, this guy, he ain't Italian, and he's no mechanic, but he can get things fixed.
เลยนะครับพี่ ชาย และโจอี้ก็จะแนะนำโทนี่ให้ เราได้รู้จัก
This is Pop's capo, Tony Cipriani.
นั่นเองครับและเราก็จะได้ไป ส่งโทนี่ที่ร้านอาหารของแม่
Hey, I'm Tony Cipriani.
โทนี่นะ
Take him to Mama's restaurant in St.
ครับและก่อนจะไปโจอี้ก็บอกเราว่าเดี๋ยวเราจะมีงานใหญ่
Mark's, all right? Now listen to me.
กันนายจะต้อง
I'm planning a job that needs a good driver, so drop by some.
ขับรถให้ฉันอย่าลืมแวะมา ล่ะ และก่อนไปโทนี่ก็จะบอกให้เราไป แวะที่ร้าน
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first.
ซักผ้าแถวไชน่า ทาวน์ก่อนเพราะว่ามี ธุระ นิดหน่อยก็คือมีอีเจคนนึงน่ะมันไม่
I got a bit of business to take care of. Both Washington ain't paying their protection money.
ยอมจ่ายค่าคุ้มครอง ฉัน ฉันจะไปสั่ง
And watch the car.
สอนมันสักหน่อย
Jimmy just fixed his jet
ขับช้าๆล่ะ รถเพิ่งซ่อม
so no fancy crap.
มา พอเรามาที่ร้านซักผ้าแล้วคุณโทนี่ก็จะบอกให้เรารออยู่ที่รถติดเครื่องรอไว้เลยนี่ไม่ใช่การคุยเล่นๆพอคุณโทนี่เข้าไปข้างในแป๊บเดียวนะครับก็วิ่งเพ่นป่าราบออกมานะครับเนื่องจากอีเจคนนั้นนะครับมันไม่อยู่แต่ว่ามันนัดพวกแก๊งไทแอดมาดักรอคุณโทนี่นั่นเองนะครับคุณโทนี่ก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมานะและเราก็ขับรถมาส่งที่ร้านอาหารของคุณแม่ของโทนี่นะครับพอมาถึงแล้วนะครับโทนี่ก็บอกว่าไอ้พวกไทแอดมันวอนซะแล้วเดี๋ยวนายกลับมาที่นี่นะเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนกัน และเราจะได้รับเพจเจอร์ด้วยนะครับในเพจเจอร์ข้อความบอกว่ามีปืนกลอูซี่ขายในคลังแล้วมาซื้อที่ร้านของเราได้เลยมาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับโจอี้ที่กำลังชื่นชมรถของพี่แกอยู่นะครับเราไปถึงนะครับพี่แกก็
Beautiful. Just beautiful.
บอกว่ามีรถคันนึง
All right, this is the guy I need to talk to.
นะจอดอยู่ที่หน้า คาเฟ่แถว
All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point.
สะพานคาราฮานในรถนะมีศพ ของพวกฟอเรน ลี่ด้วย
One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him.
มันพูดมากอ่ะ ฉันก็เลยเก็บ มัน นายเอารถที่มีศพนะไปทำลายที่
Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
เครื่องอัดซะ สำหรับภารกิจนี้ง่ายนิดเดียวนะครับเราก็มาที่คาราฮานพอยต์นะครับที่อยู่ใต้สะพานคาราฮานนะครับแล้วเราก็ขับรถที่มีศพออกมาแต่ดูเหมือนว่าพวกฟอร์เรนลี่นะครับมันจะมาเอาคืนนั่นเองนะครับมันจะขับรถชนท้ายเราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเห็นศพนั่นเองนะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นสคริปต์ของเกมมันเองนะครับแล้วเราก็ขับรถมายังจุดตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าพวกนั้นมันจะเลิกตามเราเลยนะครับตอนที่เรามาถึงตรงนี้เนาะพอเราเอารถมาทำลายแล้วภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับ มาต่อกันที่ภารกิจสุดท้ายของโจอี้นะครับ ภารกิจสุดท้ายนี้นะครับ เราต้องหา รถมาคันหนึ่งนะครับ
What a ride she's gonna be, huh?
ที่สามารถ นั่งได้ 4 คนแล้วก็ขับ
All right, listen.
ไปรับเพื่อนของ
Get some wheels to the safe house in St.
โจอี้ที่ safe house แถวแซนมาร์คและ
Mark's and pick up a few friends of mine.
เพื่อนของโจอี้ก็
They're hitting the bank and they need a driver.
ต้องการไปปล้นธนาคารแล้วก็ต้องการคน
I gave my word that you were the man, so don't screw this up.
ขับรถและโจอี้ก็จะบอ กว่าฉันรับปากพวกเขาไว้แล้วนายอย่าทำให้เสียล่ะ
Get them to the bank before 5 o'clock,
และ ไปก่อน 5 โมงเย็นด้วย
not a minute after.
นายอย่าไปสายนะ และภารกิจนี้อย่างที่โจอี้บอกนะครับ เราต้องหารถคันไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถนั่งได้ 4 คนนะครับ แล้วก็ไปบีบแตรตรง safe house ของเพื่อนโจอี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนของโจอี้ที่ใส่ชุดดำก็จะวิ่งออกมาพร้อมอาวุธครบมือเลยนะครับ นี่เลยนะ นี่ขึ้นรถเต็มที่แล้วนะครับ ทีนี้
Get to the bank already.
แล้วก็พาเพื่อนของโจอี้ไปปล้นธนาคารแถวไชน่าทาวน์เลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่นั่งรออยู่บนรถนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถรอไว้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงนะครับ ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่เลย และพวกโจอี้นะครับ ก็จะวิ่งออกมานะครับ ตอนแรกนึกว่าออกมา 2 คนนะครับ แต่ก็รอดทุกคนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะครับ เราก็แค่ขับไปที่ร้านเปลี่ยนสีรถนะครับ และทุกอย่างมันก็จะเรียบง่ายไปหมดนะครับ <laughs> เราก็จะรอดมานั่นเองนะครับ แหมเกมนี้เข้าร้านสีรถแล้วตำรวจไม่จับเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไปส่งเพื่อนโจอี้ที่ safe house ภารกิจนี้ก็จะผ่านเลยนะครับ และภารกิจของโจอี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะพาทุกคนไปทำภารกิจของตัวละครตัวไหนอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม